เอาละค่ะกลับมาช่วงนี้แฟนโซนนะคะ ต้องขอต้อนรับเลยนะคะโค้ชออสแล้วก็ส่วนหนึ่งของทีมวอลเลย์บอลสาวไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห แนะนำตัวไหม
แนะนำตัวเลยนะ
แนะนำตัวหน่อยดีกว่า
ค่ะกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์ค่ะ
ครับ
ออนค่ะออนุมาสิทธิรักษ์ค่ะ
ออสครับ
<laughs> อ๋อเกียรติพงษ์ราชตะเกรียงไกรวะ
นะคะ ปลื้มจิตถิ่นขาวค่ะ
แล้วก็
นุสลาต้มคำค่ะ
เอาละวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะมาเป็นแขกรับเชิญใน sport แฟน
ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าพวกเราเป็นตัวแทนของคนไทยครับขอขอบคุณนะครับที่ทำให้คนไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีความสุขมากในการดูวอลเลย์บอล
มาก ถูกต้องนะคะก็
นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณมากๆก่อนเลยขอบ
จริงๆพวกเราต้องขอบคุณแฟนๆและก็ช่อง7ด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ถ่ายทอดการแข่งขันของเรานะครับ
พวกเรายินดีและเต็มใจอยู่แล้วใช่ไหม
เนาะใช่ไหมอ่ะมาเริ่มคำถามเลยดีกว่าพี่แจ๊กกี้เอาแบบถามทางด้านโค้ชออสก่อน
อ่ะ ใช่ครับ World Grand Prix จบไปแล้วนะครับนั่นคืออดีตตอนนี้อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับโค้ชออสครับการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางที่สำคัญเป็นตั๋วใบหนึ่งที่จะผ่านการคัดเลือกไปสู่โอลิมปิกที่ลอนดอนปีหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เราเตรียมตัวไว้อย่างไรบ้าง
ก็ตอนนี้เราก็ต้องเตรียมเรื่องของร่างกายนักกีฬาและฟื้นฟูนะครับหลังจากที่เราทำศึกมาประมาณ1เดือนเต็มนะครับ
ครับ
ก็เรามีเวลาอีกประมาณ2สัปดาห์ที่จะไปชิงแชมป์เอเชียนะครับช่วงนี้ก็คงจะให้นักกีฬาพักผ่อนสัก2วัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็
เยอะมาก
อันนี้ก็
แล้วก็เตรียม
ลุยกันต่อ
ถือว่าเป็น
ตัวเทคนิคต่อ
เป็นเส้นทางที่จะคัดเลือกไปโอลิมปิกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับโอลิมปิกนี้ ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเราถ้าเราได้แชมป์เอเชียนะครับ
ต้องได้ที่หนึ่ง
ต้องได้ที่1นะฮะเราจะได้สิทธิ์ไป เล่น World Cup
ครับ
ซึ่ง World Cup เนี่ยจะมีแค่12ทีม นะทั้งโลก
ช่วงเดือนพฤศจิกายน
ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ที่1แล้วเราได้ที่2 เราต้องดู
ครับ ครับ
ranking ระดับโลกว่าเรา
กับทวีปอื่นๆด้วย
ดีไหมกับทวีปอื่นนะฮะแล้วเราก็จะได้สิทธิ์ไปเล่น World Cup ทีนี้ World Cup เนี่ยจะมีแค่12ทีม
12ทีม
เราต้องเป็น1ใน3ให้ได้ถึงจะได้ตั๋วไปโอลิมปิก
ในช่วงเดือนพฤศจิกายน
ใช่ครับแต่ถ้าเราไม่ได้ที่1ที่2เราได้ที่3หรือที่4เราจะได้สิทธิ์ไปเล่น
ครับ ครับ
World Grand Prix ปีหน้า
พฤษภาคม
World Grand Prix ปีหน้าก็คือแข่งเดือนนี้ฮะเดือนสิงหาปีหน้า
อ๋อเดือนพฤศจิกายนปีหน้า
แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ได้สิทธิ์ไปเล่น รอบคัดเลือก คือ World Qualification
ค่ะ
เดือนพฤษภาคมปีหน้าครับ
พฤษภาคม ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ
เอา 1ทีม
เอาหนึ่งทีม
ในเอเชียดีที่สุดในเอเชีย
ค่ะ
แล้วก็ทั้งโลกเอาแค่3ทีม
โอ้โหถือว่าเป็นงานแต่ว่ายังไงก็แต่ละคนก็สู้กันเต็มที่ใช่ไหมคะ
นะ ครับ
ใช่ค่ะ
ถามน้องนักกีฬากันบ้างน้องๆนักกีฬากันบ้างดีกว่าอันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านเลยนะทางทวิตเตอร์อย่างนี้เขาบอกว่าอยากรู้ว่าเวลาที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศไปแข่งขันบ่อยๆมีอาหารเติมพลังที่แบบพกจากประเทศไทยบ้างไหมคะ
ได้
ค่ะก็มีค่ะจะมีเงินกองกลางส่วนหนึ่งนะคะเอาไว้ซื้อน้ำพริกค่ะ
มี
น้ำพริก
เวลาไปแข่ง
น้ำพริก
มาม่า
น้ำพริกมีอีกไหมเมื่อกี้แอบถามหลังไมค์อ่ะมี
ปลาร้าปลาไม่เอาไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะก็จะ
ค่ะ
แต่
มีพวกมาม่าอะไรอย่างเงี้
มาม่าปลากระป๋อง
อ๋อ
ยมากกว่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กึ่งสำเร็จรูป
แต่ใจจริง ใจจริงเนี่ยเขาบอกว่าอยากพกพาร่าไป
พาร่า
คล้ายๆปลามาแฮมอะค่ะแต่เป็นปลา พาร่า
เอาแบบแห้ง
พกไปไม่ได้เนอะเขาไม่ให้เข้าประเทศ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้แรงบันดาลใจเวลาที่เราไปแข่งขันอย่างเงี้ยค่ะตัวเองรู้สึกมีการแบบให้กำลังใจกันและกันยังไงบ้างบางทีเรารู้สึกว่าเราไปโอ้โห เป็นทีมที่ต้องไปสู้กับทีมใหญ่ๆแต่ละคนนี่มีเทคนิคการให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
อืม พี่กิฟต์นะฮะ
ค่ะเราก็จะคุยกันอยู่ตลอดนะคะคือเราก็รู้ว่า
ครับ
เขาได้เปรียบเราในเรื่องความสูงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็จะคุยกันว่าสู้ได้ก็คือจะบอกกันว่าโอ๊ยไม่ยอมถึงตัวเล็กก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยจะคุยกันแล้วก็จะในเวลาแข่งเนี้ยค่ะเราก็จะ
อืม
คุยกันทำให้เรื่องที่แบบเราเป็นรองเนี่ยเอามาคุยเล่นกันให้มันเป็นเหมือนเรื่องสนุกค่ะ
มาอำกันอ๋อ
เวลาอยู่ในสนาม
ก็ช่วยได้เยอะนะ
ช่วยได้
ค่ะ
พูดถึง
เยอะเนาะ
ทำให้ไม่เครียด
แล้วอย่างนี้ ถามอันนี้คำถามมีคนฝากถามมาเหมือนกัน
เยอะมากคำถาม
เป็นแท็กติกหรือเปล่าที่ทำไมเวลาที่ทีมสาวไทยเราเล่นเนี่ยจะต้องยิ้มยิ้มแย้มมีความสุขกันตลอดเวลาทีมอื่นเขาดูเครียดนะ
เป็นแท็กติกหรือเปล่าฮะ
ก็คือเรามีแรงกดดันจากภายนอกเยอะแล้วกับโค้ชก็เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
กับโค้ชก็เยอะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะก็คือเราก็ไม่อยากที่จะเราเห็น
มาเครียดอีก
ใช่ค่ะเห็นต่างประเทศเห็นทีมอื่นเนี่ยเขาจะชอบด่ากันเองเสียลูกนึงก็ด่ากันโค้ชก็ด่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะให้กำลังใจกันมากกว่าก็จะยิ้มยิ้มกันไป
อย่างนี้นี่เอง
อ่ะ
มีอีกหนึ่งคำถามมาอยากรู้
จากคุณผู้ชม
โค้ชออสคะที่อยู่ตรงข้อมือนี้อะไรคะ
นาฬิกาค่ะ
พอเผลอๆเนี่ยเห็นโค้ชออสเอามานั่ง
เดี๋ยวดูนะครับดูครับดูครับ
นี่ค่ะนี่
นี่
เป็นลักษณะแบบนี้ มันคืออะไรคะโค้ช
คือ
อ๋อก็ลูกประคำนี่แหละครับลูกประคำก็
ออสค่ะ รูปประคำเวลาโกรธนักวอลเลย์บอลก็จะเอามา
ฝึกความอดทนค่ะฝึกความอดทน
แล้วก็ ฝึกสมาธิครับฝึก
ฝึก
ระวัง
สมาธิ
สมาธิ
แตกนะฮะ มันเครียดมากไปทุบอะไรเงี้ยไม่ได้ดังใจเลย
เป็นไม้
โอ
อะไรเงี้ย้
ยไม่ขนาดนั้น
บีบ
พวกเธอเล่นอะไรกัน
เหมือนอยู่ในสนามเลยนะคะ
เดี๋ยวมีช่องเจ็ดครับ
เหมือนไปเชียร์ด้วยเลยนะเหมือนอยู่ในสนามเลยนะคะ
ออกช่องเจ็ดเลยครับ
เหมือนอยู่ในสนาม
เหมือนเลยใช่ไหม
กลับมาพูดถึงเรื่องโค้ชนิดหนึ่งฮะ อยากให้วิเคราะห์เรื่องจุดแข็งของทีมเราก่อนที่จะไปแข่งขันที่วอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียนะ
ครับคือตอนนี้ในเรื่องของจุดเด่นของทีมเราก็คือเรื่องของการรุก
ครับ
ที่หลากหลายนะครับแล้วก็การเสิร์ฟที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
เขาเรียกว่าการรุกกลับนะภาษาวอลเลย์คือ dig attack
พูดได้เลยครับพูดได้เลย
ครับครับ dig attack นะครับคือรับตบแล้วก็รุกกลับอันนี้เราก็
ครับ
เริ่มจะดีขึ้นแต่ว่าเราต้อง เน้นเรื่องความแน่นอน
อ๋อขาดความแน่นอนแค่นั้นเองครับ
ครับแล้วก็เรื่องของ receive attack ก็คือรับเสิร์ฟแล้วก็ตบนะฮะเราต้องเน้นเรื่องความแน่นอนนะครับ
แล้วคราวนี้เราต้องไปแข่งกับโอ้โหระดับแน่นอนจีนญี่ปุ่นอะไรพวกนี้มันก็เราก็รู้กันมานานอยู่แล้วเขาเหนือกว่านะเกาหลีใต้เองก็ตาม
ครับ ครับ
จุดอ่อนของเรานะฮะที่จะต้องปรับปรุง
ก็เนี่ยครับเราข้อผิดพลาดที่เรายังมีข้อผิดพลาดอยู่
ค่ะ
นะเราก็พยายามปรับปรุงแก้ไขก็คือซ้อมให้เกิดความเชื่อมั่นให้เกิดความมั่นใจ
อืม
ในการที่จะสร้างความมั่นใจได้ต้องฝึกซ้อมให้มีความแน่นอนอะไรที่ทำยังไม่แน่นอนก็ ต้องเอาใหม่
อืม
ซ้อมยังไม่ดีก็ต้องเอาใหม่เริ่มต้นแล้วก็จะมีเงื่อนไข
ค่ะ
ทางจิตวิทยาในการฝึกซ้อมนักกีฬาอาจจะเครียดอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วในสนามมันเครียดมากกว่านั้น
เครียดกว่า
ใช่ฮะในการฝึกซ้อมเนี่ยเราก็ต้องทำให้นักกีฬาของเราเนี่ยสามารถที่จะรับมือกับความเครียดความกดดันแล้วก็ความวิตกกังวลได้เพราะก่อนที่แข่งขันเนี่ยเขาจะมีความวิตกกังวลอยู่แล้วมีความเครียดด้วย
อืมใช่
ในที่ทำได้แล้วทำไม่ได้อะไรที่คาดหวังว่าจะทำได้มันทำไม่ได้มันก็สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้เราต้องให้นักกีฬาของเราเนี่ยรับมือมันให้ได้แต่บางครั้งบางเกมหรือบางแมตช์
อืม
นักกีฬาของเราอาจจะเฉื่อยชาไปนิดนึงคือความตื่นตัวมันไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีโค้ชก็ต้องกระตุ้นหลายอย่างมีดุบ้างมี
ค่ะ แต่เห็นจริงๆนะคะเห็นจริงๆเพราะว่าในช่องเจ็ดเราจะแอบถ่ายตอนโค้ชกำลังแบบ
<laughs> อะไรครับ ครับ
อ่า
กระตุ้นลูกทีมอะไรก็จะมีหลายแบบ
ช่วง time out อะไรพวกนี้นะโอ้โหมาแล้วเสียงดังเลย
ก็มีทั้งเทคนิคการแก้เกมนะครับที่จะวิเคราะห์ว่าเราจะชนะคู่แข่งขันในแต่ละตำแหน่งยังไง
ครับ นะ นั่นเอามาแล้ว
ครับ
มาเอ๊
อะไรทำนองนี้
ครับ
อ่ะ
อ่ะ ก็ อยากถามอันนี้ไม่รู้
พี่ก็มีคำถามนะเดี๋ยวถามก่อนเลย
อ่ะพี่แจ๊กกี้ถามก่อน
อ่ะพี่ในฐานะ
ดูที่คำถามเดียวกันเปล่า
หนุ่มๆหนุ่ม
อ๋อคำถามเดียวกันเลย
แฟนวอลเลย์บอลผู้ชายเยอะมากนะฮะตอนนี้ผู้ชายแท้นะฮะ
อยากรู้อยากรู้
<laughs> ฝากถามว่ามือเซ็ตของเราน้องนุชมีแฟนหรือยัง
ไม่ใช่พี่แจ๊กกี้อยากรู้เองเหรอคะ
แค่นี้แหละ ไว้ทุกคน
จริง
ก็ เราสั้นๆเพราะว่าตอนนี้อยากสละโสดค่ะ
เอ้ยยังไง
เป็นไง
เดี๋ยวอยากสละโสด
จริงๆเขาถามทุกคนนะ
อ๋อ
มีแบบ มีแฟนมีคนดูแลหัวใจกันหรือยังคะ
กุ๊กกิ๊กไหม พี่หน่องนี่น่าจะเยอะอุ้ยไม่ใช่
เลือกไม่ถูกเลยค่ะ
รักทุกคนค่ะ
เป็นไงล่ะ
รักทุกคนใช่ไหมคะพี่กิฟต์
ค่ะ
นะ
ก็มีคุยๆค่ะ
นี่
นี่ตอบเหมือนดาราเลยนะมีคุยเนี่ยโอ้ยเป็นนะเนี่ย
ได้อยู่
ดู
ขอให้ทำไมคะอ่ะ
แอบดูคำตอบไปเยอะค่ะ
แอบดู
เลียนแบบดารา
อ่ะขอให้ฝากหน่อยดีกว่าอยากให้ฝากอะไรถึงแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยที่ติดตามเชียร์ผลงานมาตลอดนะคะ
เออ ให้น้องๆก่อน
ค่ะก็อยากขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะที่ติดตามเชียร์พวกเราอยู่ตลอดแล้วก็เคียงข้างพวกเราเสมอมานะคะก็ให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะแมตช์หน้าก็อย่าลืม ติดตามเชียร์พวกเราด้วยค่ะ
น้องออนนะไม่ได้คุยเลยฮะ
ค่ะ
ปิดท้ายเลย
ก็
ซีนนี้
ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลแล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะช่อง7สีถ่ายทอดสดอะค่ะก็อยากให้ติดตามชมและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
นี่ โอ้โห
ค่ะเอาละค่ะ อีกสองคนไหนๆก็ไหนแล้วเดี๋ยวปิดท้ายที่โค้ชออส
ไหนๆก็มาแล้ว
ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกๆคนเลยค่ะที่ส่งกำลังใจมาให้เราแล้วก็อยากจะให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ
นะคะนุชนะคะ
ก็ ในฐานะตัวแทนก็ของวอลเลย์ก็พวกเราภูมิใจมากนะคะที่ว่าทุกเสียงทุกกำลังใจของพวกคุณที่ส่งมาให้พวกเราก็คือ เวลาเราได้อ่านเวลาเราแพ้อะไรเงี้ยหรือไม่ว่าเราชนะอะไรเงี้ยค่ะคือเรามันเป็นความรู้สึกว่าเราปลาบปลื้มที่แบบคนไทยเราแบบคอย support เราให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยเวลาเราชนะเขาก็ช่วยแบบชื่นชมเราอะไรเงี้ยค่ะอยากขอบคุณมากๆค่ะ
โค้ชออส
ปิดท้ายเลย
ครับเราก็คงจะไม่มีวันนี้ถ้าเราไม่มีผู้สนับสนุนนะครับ เราก็ขอบคุณผู้สนับสนุนสมาคมวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับแล้วก็หน่วยงานต้นสังกัดของนักกีฬา
ค่ะ
แล้วก็ของสตาฟโค้ชทุกคนนะครับที่ได้ให้โอกาสพวกเราได้มาแสดงขีดความสามารถอย่างเต็มที่นะครับ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะยังไงก็อย่างที่บอกว่าสู้ต่อไปเดี๋ยวเราจะคอยตามเชียร์อย่างใกล้ชิดเป็นกำลังใจให้วันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ